แล้วหากันแล้ว จูบอ้ายครับ โอ้ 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 เนาะ สิพากันไปไส เอา ไป ไป เบิ่ง ไปแล้ว จักสิไปลัดเอาอยู่ไสเด้อบาดนี้ โอ้ยเนาะ พุ่นนะ มิ่ง บ่เป็นหยัง สวัสดีครับ นัด วันที่นัดไปเจอหน้าบ้านพุ่นวะ พุ่นนะ เอ้ย สาวอุ้ม ชิวๆ เลย เบิ่งผู้บ่าวมิ่ง เขาให้กินข้างล่าง ไปกินอยู่ฝั่งตรงข้ามพุ่น
ไปคนละทาง
กินทางพี้ดีกว่า โอ้โห หญ้าเยอะเลยนะครับผม มาพี่ มาพี่ มาพี่
พี่อุ้มค่ะ พี่อุ้มมาทางพี่
พุ่นนะ
พี่อุ้มก็บอก
เพิ่นว่าชุด
อยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์เลย พี่อุ้มบอกนะคะ
มิ่งบอกว่าชุดหล่อเข้าป่าไม่ได้ เดี๋ยวดอกหญ้ามันสิติดว่าซั่น ชุดหล่อนะครับผม ถอยมา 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 มา มา ถอยมา ถอยมาพี่ มาพี่ มากินนะพี่ เออ มาพี่ พี่บอกงามๆ พุ่นแหม นำอ้ายพุ่นแหม เพิ่นนี่มากินหญ้าดอกเหลือง นี่ โอ้โห ดูสาวอุ้มครับแม่ๆ คุณ
คุณแม่ดลชา
คุณนะ โอ้โห คุณแม่กำลังส่งมามื้อนี้ กำลังมาฮอดมื้อนี้ คุณนะ โอ้โห ฟินมากครับ ดูชุด ทหารมิ่ง
กลัวมีใครแย่งกิน
ครับผม คนละมุมคนละแก ขอบคุณชุดสวยๆ นะครับ จากคุณแม่ดลชานะครับ นี่บริการ เอาตัวนี้ก็ไปใส่
หันไปหันคือบ่มาหากัน
ไปมุมไผมุมมันเลยบัดนี้ เอา ไปแล้วบัดนี้ เอา
ใช่ค่ะ เพิ่งมาส่งวันนี้เลยค่ะแม่วัน
หากินหญ้าตามธรรมชาตินะครับผม
วันนี้เลยนะคะ
ไปแล้ว
อย่าลืมถ่ายรูปด้วยนะ
อื้อหือ ดูดู
พี่อุ้มกี่ปีแล้วล่ะจ้ะ
เบนมา เบนมา
4 ปีจะเข้า 5 ปี ปีนี้เข้า 5 ปี
เดือนพฤษภานี่ก็เข้า 5 ปีแล้ว
โอ้โห คุณนะ ดูมิ่ง ชุดหล่อ คุณนะ ไปเล่นยังถึงหัน คุณนะ ไปแล้ว ลงทุ่งหญ้าแล้วบัดนี้ บุกป่าแล้วบัดนี้ บุกป่าเพิ่นแล้วบัดนี้ เล็มหญ้านะครับผม โอ้โห
เพิ่งมาส่งวันนี้
สุดหล่อ <laughs> เดิน เห็นไหม ไปเศร้าดึงอีก พูดแหม บอกมีกินบ่กิน มาพี่ เออ ไป ไปหาอ้ายพุ่นน่ะ ไปแล้วหากันแล้ว เอ้า
มากับน้องนิ่งนะคะ
พุ่นนั่นก็กินเสยบ่สนใจอ้าย อ้ายก็กินเสยบ่สนใจน้อง มุมไผมุมมัน
แซ่บเลยตอนนี้อิ่มแท้ๆแล้ว มาพ่อยาแล้ว
กลับบ้านไปนอนเลยบัดนี้อิ่มแล้ว เพื่อนเพื่อน โอ้โห มาพี่ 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 สายไฟเพิ่น เออ ไปหาอ้าย เออ ไปแล้วหากันแล้ว จูบอ้ายครับ โอ้ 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 เนาะ
เท่ากันเลย อาชาอุ้ม อาชาอุ้มจะไปไหน
ไปไหน สาวอุ้มไปไหนแล้ว
ไปทุ่งลาเวนเดอร์ฝั่งนี้ ทุ่งลาเวนเดอร์ฝั่งนี้สวยมาก
เออ พุ่น เข้าไปทางพุ่น
มาพี่ มาพี่ พี่มากินทางพี่
บ่พากันบุกเข้าไปดอก เออ
มาพี่ มาพี่
เออ มาพี่เด้อ สายไฟเด้อ เบิ่ง พี่มากินนะพี่ มาพี่ มาพี่ เออ พี่ เออ บ่องเดินๆ นี่แม่ มีแม่ เออ นั่นน่ะ บ่องเดินมีบ่กิน
นี่ก็จะไปอย่างเดียว
เอ้ยเนาะ ดูครับ ผู้บ่าว ถอยมา ถอยมา มาพี่ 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 มาทางพี่เร็วๆ มาทางพี่ มาพี่ เดี๋ยวหมุนไปทางพุ่น โอ้ หมุนไปทางพี่ เออ พุ่น เข้าป่า เออ ไปทางพี่ พุ่นน่ะ หญ้าเต็มอยู่ เออ มาพี่ เออ พี่น่ะ มีแต่หญ้าเด้นี่ เออ นั่นแหละ
มาใกล้ๆกันนี่แหละ
มา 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 พี่ ไปเสียแล้วบัดนี้ เอา ไป สิพากันเมือบ้านเลยเด้บัดนี้ เอา ไป ไปบัดนี้ ไป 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 ไปแล้วบัดนี้ เอา สิพากันไปเด้บัดนี้ เอา โอ้ โอ้ย เอาอีกแล้ว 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 ลูกน้องพาแล่น ต่อย ต่อย เห็นขนมแล้วบัดนี้ ลูกน้องพาแล่นหัวเขาแตกบ่ ลูกน้องพาแล่นหัวเขาแตกเลยบัดนี้แม่ ลูกน้องลากแล่นเนาะ เออ เบา โอ้ย สิพากันไปแสน เอา ไป ไป มึง ไปแล้ว จักสิไปลัดเอาอยู่ไสเด้อบาดนี้ โอ้ยเนาะ พุ่นนะ มิ่ง บ่เป็นหยัง ผมแอบเบิ่ง แอบเอา เพิ่นว่า แอบ แอบ แอบแซ่บ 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 ต้องการยางมาเจอกัน มาพี่ พี่ ดูครับ กินหญ้าชิวๆ นะ ทุ่งหญ้านะครับผม ข้างทาง สวนเขา
พากันมาตลอดค่ะ เราก็เลยแวะข้างทาง
สวนเพิ่นพุ้น ทุ่งหญ้าด้านหลัง กินหญ้าแบบเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ หญ้าธรรมชาตินะครับผม อันนี้เป็นหญ้าธรรมชาติเกิด บ่มีอิหยัง บรรยากาศดีอยู่นี่ แหม ป๊า ป๊า บ่ดึง ป๊า เก็บมา มา มาพี่ สูง เก็บมา มา ไป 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 นั่นไปเก็บ เอามาพี่ เก็บมา เออ ไป เดินมาพี่ ถอยมา มา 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 มาพี่ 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 โอ้ หลุดออกเมื่อกี้ ขาหลุด ขาหลุดข้างหนึ่งแล้ว เอ้ เบา แน่ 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 ว้าว บ่ดึง อุ้ย มา พี่อยู่นะผม เอ๊ะ อุ้ย เริ่มหุนหวยแล้วบ่ เริ่มหุนหวยเพิ่นมา แน่ เบา ปะ อี ไม่ดึง ไม่ดึง เดี๋ยวฟ้าวแกะ มา มา มา
ยังพอทนมาขโมยสาว
นั่น เก็บมา เก็บมา สูง
โดนเตะตูด
สูงมา บนสูง เก็บมา แน่ ปะ เก็บบนสูง เออ เออ เพราะว่าถอดชุด ไปแล้ว บ่แม่นสิเมือบ้านแล้วบ่บัดนี้ ไปหาขนมหน้ารถแล้วบัดนี้ ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากดซับสไครบ์นะผม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คำไหนพูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับ